เอาแล้วครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกๆท่านนะครับผมก็วันนี้อยู่กับเกม Epic Treasure นะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับผมจะมารีวิว Usopp N W สิบ ดาวนะครับผมเหมือนที่คลิปผมเล่าไว้ตอนแรกนะครับผมว่าผมเนี่ยจะปั้น Usopp ให้เป็นสิบดาวนะครับผมต่อก็ตอนนี้ผมยังอัดไม่สุดนะครับผม ก็อุปกรณ์ยังเป็นกากๆง่อยๆอยู่เลยนะฮะนี่ดู นี่ยังเป็นแบบเติมเลือดแบบเลือดอย่างเดียวเลยครับตรงเนี้ย เออ ตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้อัพเลยนะครับดูคือผมเพิ่งปั้นสดๆร้อนๆเลยนะฮะ คือผมเพิ่งปั้นเมื่อเช้านี้เพราะว่าอีเวนต์ คือมันมีอีเวนต์มาใช่ไหมเอ็นไอตัว Zoro N W อ่ะเออแล้วก็จะมีตรงนี้ <laughs> ผมบอกเลยว่าแบบเป็นการที่แบบปั๊มอะครับท่านผู้ชมตอนแรกมันจะมีอยู่ห้าสิบอันใช่ไหมพอเราอะซื้อปุ๊บเราซื้อสองอันอะ เราก็จะได้ตรงนี้มาสิบใช่ไหมครับ อ่าซื้อสองอันจะได้ยี่สิบทีนี้เราก็ไปตีบอสครับผม ตีบอสมาเนี่ย พอตีบอสปุ๊บเราจะได้เพชรคืนมาสองร้อยแปดสิบแปดคือแบบ <laughs> คือมันปั๊มได้ครับทุกคนทุกคนอย่าลืมอย่าลืมไปใช้นะครับผม อ่าแล้วก็จะเป็น เอ่อ เอ่อตัวไหนวะที่ผมซื้อ อ่า อ่านี่นี่ตัวนี้แหละที่ไว้แรกนะครับผมผมก็ซื้อตัวนี้นะครับผมมาซื้อตัวนี้ปุ๊บผมก็มาแลกครับผมเพราะว่าเมื่อวานนี้ผมสุ่มได้ไอตัว Usopp เนี่ยประมาณแบบสุ่มได้เยอะมากเลยนะครับผมคราวนี้ผมเหลืออีกตัวเดียวเลยนะก็คือผมไม่ได้เอาผลปีศาจไปซื้อเลยนะครับ เนี่ยผลปีศาจผมได้เก้าสิบสี่อันแล้วอะเพราะว่าผมจะมาซื้อตัวนี้นะครับผมนี่ คือผมไม่ได้ซื้อซื้อ Usopp เลยนะครับผมผมสุ่มได้อย่างเดียวนะครับ โอเค ก็วันนี้เราจะไปรีวิว Usopp กันนะครับผมโอเคเราก็ไปเริ่มกันเลยนะฮะก็ Usopp ก็ skill ก็มันง่ายๆคือเผา combo กับซันจิแรงมากนะครับผม ก็ผมอ่านไม่ค่อยออกก็ขออภัยนะครับผมนะ คือ อ่ะสรุปสั้นๆคือมันเผาแรงครับผมเผา combo กับซันจิมันจะเป็น คือเผาแบบเผาโคตรแรงขนาดนั้นแหละเออมา เดี๋ยวเรามารีวิวกันนะครับว่ามันจะแรงขนาดไหนครับผม วันนี้เขาไม่จัดตัวทีมป้องกันนะอันนี้ก็ จัดตัวโอเคทีมนี้ อ่ะเป็นทีมนี้ละกันนะครับผมเผื่อว่าลูไอตัว Usopp เราจะไหวนะครับผมมา โอเคกด วี เอส ไปเลยนะครับผมแล้วก็จะเอา Usopp มาอยู่ อยู่ด้านหน้าไม่ได้เราต้องเอาไอ ไม่เอสมันตีแรงเกินแล้วต้องเอา Usopp มาแล้วก็ประมาณไว้ตรงนี้ อ่าเอาตัวซันจิเป็นตัวแบบว่าแท้งนะครับผม มาเดี๋ยวก็ไปเริ่มกันเลยนะครับผม โอเคซันจิดิเป็นตัว combo กับ Usopp นะครับผมเรามาดูว่ามันจะแรงขนาดไหนครับผม นี่ครับตีไปแล้วรอบนึงครับผม ดูครับซันจิไปทีนึงนะครับผมแล้วก็ Usopp ตามนะครับผมดูนะครับดูนะครับ ตู้มเลยครับโหโคตรแรงครับผมท่านผู้ชม นี่ไงครับผมนี่ไงครับเผาทีเดียวครับผมตายหมดตี้ครับผม ดูดิครับดูดิครับโอ้โหโคตรแรงครับผม combo มหาเทพนะครับผมสองตัวนี้นะครับผมบอกเลยว่าต้องจัดครับผมต้องจัดจริงๆนะครับผมนะ เรามาดูทีมนี้กันหน่อยครับผม มา ไปเริ่มกันเลยครับ combo เผานรกปัตตภีครับผมมาตั้งชื่อให้เรียบร้อย โอเคมาเอสเราไม่ใช่ซันจิเราตีธรรมดาไปครับผมเก็บ อ่า mana ครับผม โอ้โหอย่าลดมาลด mana ทำไมเนี่ย โอ้โหดูครับผมลดโดนลด mana แล้วครับผม โอ้โหโดนลด mana คือ <laughs> อุซบผมไม่ได้ตี คือไอ้ซันจิมันซันจิผมตัดคนเดียวแหละตีคนเดียวเลยอะ เอ้ย เราต้องหาตัวแทงอีกตัวหนึ่งแล้วแหละจริง ทีมนี้ใช่ไหมอ่ะ เอาตัวไหนดีเอาเป็นรอแล้วกัน เอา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 กดไม่ได้โอเค เอาไว้ตรงนี้เลยด้านหลังเลย มาครับ โอเค หาเก็บ stack เรียบร้อยครับผม เอ้ยมันก็ยังลด mana อยู่ดีอ่ะ เกินไปอ้าเปล่า โอ้โหไม่ได้ตีครับผม คือไม่ได้ตีนะ โอ้โห โอเคคือแบบเจอทีมซันจิคือมันตัดมานะแล้วผมก็สู้ไม่ไหวนะ โอเคลองกับทีมไหนดีก็ไปลองใน arena กันหน่อยนะครับผม มา arena arena โอเค มาครับผม อ่าพลังที่มันน้อยหน่อยเพราะว่าผมจะเอาไปลองนะครับผมอ่ะโห ไอ้เหี้ยได้โซโล่แล้วอ่ะดีคือคือแบบโชคดีจัดนะครับผม โอเคเรามาลองกับทีมนี้นะครับว่าเราจะไหวไหมเขามีซันจิไหมเขาไม่มีนะครับผม โอเค ปึ๊บเอาขอลงเอามาลงก่อนเอ้ยลงไม่ได้ต้องกดนี่มาลืม เอา S ออกสามตัวนี้พอ ปึ๊บ โอเค เอาตัว buff ให้มาหน่อยแล้วกันเอาตัวปีกอ่ะอันนี้นามิ นามิแล้วก็ตัวอะไรอีก นี่โมเรียสองตัว มา มันจะได้ buff นะครับผม โอเค มาครับผมเรามาดูกันว่า มันจะแรงขนาดไหนครับผมมา step combo เผานรกครับผม เนี่ยโอซบตีไปแล้วครับผมเก็บ stack เรียบร้อยครับผมเรามาดูกันนะครับว่ามันจะแรงขนาดไหนครับผม ซันจิเปิดไปออฟแรกโอ้โหตายหมดแล้วครับผม มาครับผมโอซบยิงปึ๊บรอมันเผาครับผมรอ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 มันเผาครับผม ดูนะดูนะดูนะได้เป็นไงแล้วว่าเผานรกแตกนี่ไงโดนไปครับเกือบตายครับผมเอสสิบดาวนะครับ เอส สิบดาวนะครับดูนี่สิบเอ็ดดาวนั่นน่ะเรียบร้อยครับผม ไอตัวเอสมันสิบสิบเอ็ดดาวเลยนะน่าจะถึกนะผมน่าจะถึกพอสมควรเลยนะครับผม โอ้โหผมจัดทีมป้องกันอะไรของผมเนี่ยไม่น่าล่ะทำไมเขามาตีผมโอ้โหตีแบบ อือหือ คือระยำทีมผมมากเลยเราจัดทีมแบบป้องกันดีๆหน่อยแล้วกัน โอเคเอาประมาณนี้โอเค มาครับ อีกตัวหนึ่งอีกทีมหนึ่งรักกันนะครับ มา อ่าทีมนี้มี มีใบผมไม่อยากเล่นด้วยเลย ไม่เอาแล้วกันเพราะว่ามีใบอ่ะไม่อยากเล่นด้วย <laughs> เจอทีมเดิมก็ ทีมอื่นบ้างสิ ทีมนี้ซันจิไม่เอาครับผมซันจิใบนะไม่ใช่ตัดมานานะไม่เอาเดี๋ยวจะตีธรรมดา <laughs> โอเคเลือกหาทีมครับผม ห้าแสนเดี๋ยวพอได้ครับผมผมจะเอา ไม่เอาตัวเอนามิไปลดก่อนแล้วกันเอาประมาณนี้พอสามตัวพอนะครับผมผมอยากดูแบบชัดๆนะฮะ มา มาครับผม โอเคมาแล้วครับผมซันจิเราตีธรรมดาครับผมเปิดก่อนนะครับผม มาครับ ตีไปรอบนึงครับผม เฮ้ยเฮ้ยตอนนี้ใช้อันตีได้ตุ๊บดูนะครับดูนะครับดูนะครับดูนี่ไงครับผมเผาแล้วครับผมเผาทีเดียวตายหมดนะครับผม เรียบร้อยครับผมเจอเผานะครับ ไม่ไง ผมบอกแล้วว่าสุดจริงครับผม สุดจริงๆครับผมทีมนี้ ก็คลิปรีวิวโอซบก็จะมีประมาณนี้คือผมยังใส่ไม่สุดเลยนะเนี่ย คือผมยังใส่ไม่สุดเลยพลังแค่หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเองอะอืม ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย